สวัสดีค่ะ พบกับตาเมือนธมแผ่นดินอาเพศ ตอนที่ 3 รอยเท้าในห้วงอดีต แสงแรกแห่งรุ่งอรุณทอดตัว ผ่านม่านไม้ป่าพนมดงรัก แสงอ่อนลอดผ่านใบไม้ฉาบ แผ่นหินโบราณเป็นเงาเคร่งขรึม เสียงนกหัวขวานกระทบลำต้นไม้แห้งผสมกับเสียงลมปะทะยอดไม้ ทำให้บรรยากาศยามเช้า ของปราสาทตาเมือนธมงดงาม และเปล่าเปลี่ยวในคราวเดียวกัน พระสันติโกรลืมตาจากสมาธิช้าๆ พร้อมยืดกายขึ้นเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนห่มจีวรให้เรียบร้อยแล้วออกเดินจงกรมรอบลานหินหน้ากลด แต่ก่อนที่ท่านจะได้ก้าวครบ3รอบท่านกลับต้องหยุดนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปยังพื้นทราย หน้าทางขึ้นปราสาท ซึ่งขณะนี้มีรอยเท้าขนาดใหญ่ จมหายไปครึ่งฝ่าในผืนทรายชื้นของรุ่งสาง รอยเท้าคนท่านพึมพำเบาๆ ค่อยๆย่อตัวลงเพ่งมอง รอยนั้นมีลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์ แต่ขนาดใหญ่เกินไป กว้างเท่าฝ่าแขน ร่องรอยลึกจมหายเกือบ2 นิ้ว ลงในทรายเหมือนมีน้ำหนักมาก อย่างประหลาด รอยนิ้วเท้าโค้งผิดธรรมชาติ และชัดเจนว่ามิใช่รอยสัตว์ป่า ลึกเกินกว่าจะเป็นคน หรือเป็นรอยคนแปดศอกจากอดีต ท่านพึมพำ หัวใจเย็นสงบแต่แปลกใจลึก ฮ่าฮ่า ในขณะที่ยังเพ่งมองรอยเท้าอยู่นั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากแนวต้นสตือโบราณที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนัก พระสันติโกรหันไปมอง แล้วเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ในชุดเสื้อผ้าเก่าๆแต่ดูดีมีราคา เดินเข้ามาช้าๆ เขาหยุดยืนตรงแนวหินแตก ก่อนจะนั่งลงนิ่งเงียบ จ้องมองไปยังหน้าปราสาท ดวงตาเขาเมื่อลอยมีร่องรอยทั้งความสงสัยและความโศก ในคราวเดียวกัน พระสันติโกรค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พิจารณาเด็กหนุ่มร่างสมส่วนแต่ผิวกร้านแดดใบหน้าเหมือนเคยผ่านแดดลมและความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล โยมมาแต่เช้าเลยนะ พระสันติโกรเอ่ยเบาๆ เสียงนุ่มราบเรียบ เด็กหนุ่มหันขวับเล็กน้อย เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่ามีใครอยู่ข้างหลัง เขาประนมหัวเล็กน้อยก่อนตอบเบา ฮ่าฮ่า ครับท่าน ผมมาหาอะไรบางอย่างที่นี่ครับ หาอะไรหรือโยม คำขอขมา พระสันติโกรขอมวดคิ้วเล็กน้อย ขอขมาใคร ไม่แน่ใจครับ แต่ปู่ผมเคยพูดถึงที่นี่ก่อนท่านตายท่านบอกว่าเคยทำผิดไว้กับที่นี่ถ้าผมอยากรู้ว่าเป็นใครให้มาหาสิ่งที่เรียกว่าคำขอขมาที่ปราสาทตาเมือนธมนี้ครับ แล้วโยมชื่ออะไร พระสันติโกรถาม พลางนั่งลงบนก้อนหินข้างเขา ภูครับผมชื่อภูดำฤทธิราม เด็กหนุ่มยังคงจ้องไปยังรูปสลักอัปสราหญิงบนผนังปราสาท ใบหน้าศิลาแตกหักไปครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งยังสง่างามและเต็มไปด้วยความลึกลับ พระสันติโกรเหลือบตามองรอยเท้า ที่อยู่ถัดไปไม่ไกลจากที่ภูเดินผ่านเข้ามา โยมเห็นรอยเท้านั้นไหม ภูหันไปมองตามมือชี้ของพระสันติโกรแล้วก็พยักหน้าช้าๆเห็นครับผมเองก็เห็นตอนเดินเข้ามาแปลกมาก ขนาดใหญ่ขนาดนั้นคนธรรมดาคงไม่เหยียบได้ขนาดนั้น พระภิกษุนิ่งไปครู่หนึ่ง จ้องลึกลงในรอยนั้นเหมือนพิจารณารอยอดีตอันยาวนาน บางครั้งดินแดนที่มีอดีตฝังอยู่ อาจยังจดจำทุกก้าวของคนที่เคยเดินผ่านพระสันติโกรกล่าว แม้ร่างจะสลายไปนานแล้ว แต่ความผิดความรักความแค้น อาจยังไม่เคยจากไปไหนเลย ภูเงียบไปก่อนจะเอื้อมมือแตะก้อนหินแผ่นหนึ่งที่ฝังอยู่ใต้รูปสลักนางอัปสรา ตรงนี้ครับผมเคยฝันถึงที่นี่ฝันว่าผมมาแตะหินตรงนี้แล้วมันเปิดออก พระสันติโกรมองมือเด็กหนุ่มที่แตะศิลาอย่างระมัดระวัง เงาทั้งสองทอดทับบนหินเก่าจนดูเหมือนหลอมรวมเป็นเงาเดียว ท่ามกลางความเงียบสงบของรุ่งอรุณ ทั้งสองไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รอใต้พื้นศิลาแห่งนี้ กำลังเริ่มปลดพันธนาการอันใด จบตอนที่ 3โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ